สวัสดีครับหนึ่งในความขัดแย้งที่ยังคงอยู่และก็อยู่มานานแล้วก็เป็นความขัดแย้งใหญ่แรกๆของโลกนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วก็คือความขัดแย้งระหว่างกรีซกับตุรกีดีกรีความร้อนแรงนี่ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เรื่องราวของมันก็เกี่ยวพันกันไปหมดถ้าเราอยู่ๆมาดูเรื่องราวปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะจับต้นชนปลายนี่ไม่ถูกนะครับเพราะว่ามันอีรุงตุงนางไม่รู้ว่าใครเนี่ยอยู่ฝ่ายไหนแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันมีที่มาที่ไปนะครับการติดตามข่าวต่างประเทศใช้อารมณ์นี้ไม่ได้โดยเฉพาะในแถบตะวันออกกลางที่มันจะเกี่ยวดองหนองยุ่งกันเป็นพิเศษนะครับพื้นฐานของตุรกีมาจากอาณาจักรออตโตมันเข้าตีเมืองคอนสแตนติโนเปิลได้สำเร็จปัจจุบันก็คือนครอิสตันบูลนะครับซึ่งคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยเป็นโรมันตะวันออกในตอนนั้นหลังจากนั้นออตโตมันก็เข้าตีกรีกนั่นคือความเป็นอริกันแต่เก่าก่อนนะครับเวลาผ่านไปจนมาถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งออตโตมันแพ้อังกฤษแล้วครับก็ต้องปล่อยเมืองขึ้นให้เป็นอิสระอียิปต์เลบานอนซีเรียอิรักอันนี้รวมถึงอาร์เมเนียด้วยนะครับก่อนที่ออตโตมันจะกลายเป็นตุรกีไม่ต้องมาตีอกชกตัวว่าเสียดินแดนเพราะว่าตัวเองก็ไปตีเอามาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตุรกีก็ต้องเป็นเด็กดีเข้าหาตะวันตกเพราะว่าประสบการณ์สอนให้รู้ว่าวิทยาการนี้สู้ไม่ได้ถ้าตุรกีจะมาคลุกคลีอยู่กับอาหรับประเทศก็ไม่มีทางตื่นหรอกครับนโยบายของตุรกีไปค้าขายกับตะวันตกโดยใช้สิทธิพื้นที่ติ่งนิดเดียวนะครับที่ยึดได้ในสมัยโบราณที่มันยื่นเข้าไปในทวีปยุโรปทำให้ตุรกีนี้กลายเป็นยุโรปไปตุรกีมีการค้าเจริญมากขึ้นในที่สุดก็กลายเป็นสมาชิกของนาโต้นะครับถ้าตุรกีไม่เปลี่ยนนโยบายในตอนนั้นเนี่ยสภาพตุรกีก็ไม่ต่างจากซีเรียกับอิรักจะเรียกว่าตุรกีนี่แทงหวยถูกก็ว่าได้ถูกเยอะซะด้วยนะครับด้วยความที่ตุรกีไปหาตะวันตกแล้วก็เป็นสมาชิกนาโต้จึงได้ยุทโธปกรณ์จากตะวันตกและด้วยเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยตุรกีนี่ฉลาดพอนะครับที่จะเอาเทคโนโลยีมาสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตัวเองแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาและก็นาโต้ก็จับตามองแล้วก็จำกัดพิสัยของขีปนาวุธไม่ปล่อยตุรกีมากจนเกินไปเพราะว่าตุรกีก็คือตุรกีนะครับ ปัญหาเขตแดนทางทะเลระหว่างตุรกีกับกรีซนี่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมาเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีการสำรวจพบแหล่งก๊าซบริเวณนั้นกำลังทางทหารของตุรกีนี่ได้เปรียบเยอะเศรษฐกิจของตุรกีก็ดีกว่ากรีซนี่มหาศาลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกรีซน่าจะดีกว่าตุรกี ขึ้นอยู่กับนโยบายการบริหารประเทศด้วยนะครับกรีซนี่รู้ตัวอีกทีเป็นประเทศยากจนในยุโรปนี่ไปแล้วไม่มีเงินใช้หนี้ไปแล้วกู้เต็มเพดานไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเกิดมากู้พอเกิดปัญหากรีซต้องหาคนช่วยแล้วละครับฝรั่งเศสนั่นเองฝรั่งเศสนี่ไม่กินเส้นกับตุรกีนี่มานานแล้วตั้งแต่เรื่องลิเบียแล้วนะครับตุรกีต้องการวางท่อก๊าซผ่านลิเบียนี่เข้ายุโรปทำให้ฝรั่งเศสนี่เสียผลประโยชน์มีอยู่ช่วงหนึ่งตุรกีไปช่วยลิเบียรบกับอียิปต์ฝรั่งเศสก็ช่วยอียิปต์นะครับขายดาโซ Rafale ให้ มาครั้งนี้นะครับฝรั่งเศสขาย Rafale ให้กับกรีซนี่เหมือนกันความจริงกรีซก็มี F สิบหก นี่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตุรกีก็มี F สิบหก เหมือนกัน F สิบหก ของตุรกีอัปเกรดเป็นบล็อก ห้าศูนย์ห้าสอง Plus บางส่วนบวกกับความเชี่ยวชาญของนักบินของตุรกีมีหนำซ้ำมีข่าวว่าตุรกีเนี่ยไปจ้างนักบินปากีสถานซึ่งก็เชี่ยวชาญกับ F สิบหก นี่มาขับให้นะครับถึงแม้ว่าขีปนาวุธของตุรกีจะมีแค่พิสัยใกล้ถึงกลางแต่ว่าความได้เปรียบกับ F สิบหก ของตุรกีมีสูงกว่านะครับเจนสนามมากกว่านั่นเองมีข่าวว่ากรีซเนี่ยพยายามอัปเกรด F สิบหก ของตัวเองไปเป็น F สิบหก Viper แต่ว่าแพ็กเกจของ Viper ไม่มี ไอ อาร์ เอส ที นะครับหรือว่าตัวค้นหาความร้อนมันก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรมากนักอันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ F สิบหก Viper เป็นการเปลี่ยนเรดาร์เนี่ยเป็นแบบ อี เอส เอ เพื่อให้สามารถยิงขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี ที่มีระยะหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรได้นะครับแต่ว่ากรีซเนี่ยไม่มีขีปนาวุธตัวนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร กรีซนี่ไม่ค่อยส่ง F สิบหก ของตัวเองสกัด F สิบหก ของตุรกีมากนักนะครับส่วนมากก็จะส่งมิราจนี่มาเพราะฉะนั้นดาโซ Rafale เป็นความหวังของกรีซในการปะทะกับ F สิบหก ของตุรกีถึงแม้ว่า Rafale เร็วสู้ F สิบหก ไม่ได้นะครับแต่ว่า Rafale มันมีระบบอุปกรณ์ที่ดีกว่า F สิบหก ของตุรกี Rafale มี ไอ อาร์ เอส ที หรือว่าตัวตรวจจับด้วยความร้อนนะครับซึ่งเครื่องบินเนี่ยมันเปิดเรดาร์ตลอดเวลานี้ไม่ได้ ไอ อาร์ เอส ที จึงมีประโยชน์แม้ว่าพิสัยการตรวจจับของ ไอ อาร์ เอส ที จะมีแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรก็ตามนะครับ และพิสัยของขีปนาวุธไมก้าของ Rafale กับ F สิบหก ของตุรกีมันพอกันก็คือพิสัยใกล้ถึงกลางนะครับ Rafale ไม่มี Meteor F สิบหก ของตุรกีก็ไม่มี เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี ซึ่งก็เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลนี่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ไอ อาร์ เอส ที ของ Rafale มันได้เปรียบ F สิบหก ของตุรกีพอสมควรเฉพาะ F สิบหก ของตุรกีนะครับไม่ใช่ F สิบหก ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศนาโต้อื่นๆอันนี้งานเข้าตุรกีแล้ว F สิบหก ของตุรกีต้องหาทางรับมือดาโซ Rafale ของกรีซการที่ F สิบหก ของตุรกีจะรู้ทาง Rafale อันนี้ก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่าได้สัมผัสกับ Rafale และก็ได้ซ้อมรบกับ Rafale นะครับก็เพื่อหาวิธีเอาชนะตุรกีจะไปหา Rafale มาจากไหนมันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้น มีเอกสารทางการทหารออกมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตุรกีลงนามกับกาตาร์ โดยกาตาร์เนี่ยอนุญาตส่งเครื่องบินทางการทหาร สามสิบหก ลำ พร้อมบุคลากร สองร้อยห้าสิบ นายไปยังตุรกี และในข้อตกลงล่าสุดในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กาตาร์เนี่ยจะเอา Rafale ไปตุรกีด้วย กาตาร์มี Rafale ยี่สิบเจ็ด ลำ สั่งเพิ่มไปอีก เก้า ลำ เรื่องนี้จะทำให้ตุรกีนี่ซ้อมรบกับ Rafale ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดว่ากาตาร์จะทำแบบนั้นได้ไหม ขึ้นอยู่กับข้อตกลงการขายระหว่างกาตาร์กับฝรั่งเศสนะครับ ว่ากาตาร์จะเอา Rafale ไปใช้ในประเทศที่สาม หรือว่าไปซ้อมรบกับประเทศอื่นได้หรือไม่ จากข้อตกลงที่กำหนดให้นักบินตุรกีเนี่ยร่วมบินกับเครื่องบินของกาตาร์ได้ เรื่องนี้เป็นไปได้ว่ากาตาร์เนี่ยก็ต้องขออนุญาตฝรั่งเศสก่อนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันสำคัญมาก ไม่ใช่ว่าจะไปซ้อมรบกับใครนี่ก็ได้แบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เรื่องแบบนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สหรัฐอเมริกาไม่อนุญาตให้นักบินปากีสถานมาฝึกบินกับ F-16 ของตุรกีนี่มาแล้วนะครับ เรามองว่าเรื่องมากไม่ได้จะใช้ก็ต้องขออนุญาต อันนี้มันไม่ใช่แล้วครับ มันเป็นความมั่นคง ซึ่งฝรั่งเศสกับตุรกีแม้ว่าจะเป็นสมาชิกนาโต้นี่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ถูกกันอย่างแรงนะครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กรีซซื้อ Rafale สิบแปด ลำ เป็นมือสองซะ สิบสอง ลำนะครับ ในราคา สองพันห้าร้อย ล้านยูโร อันนี้ก็ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท แล้วก็สั่งซื้อในเดือนกันยายนอีก หก ลำนะครับ ทำให้กรีซเนี่ยจะมี Rafale ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ลำ ในขณะเดียวกันตุรกีก็เจรจากับสหรัฐอเมริกา ขอ F-16 อีก สี่สิบ ลำ พร้อมอุปกรณ์อัปเกรด แปดสิบ ชุด ก็เพื่อรับมือกับ Rafale ข้อตกลงระหว่างตุรกีกับกาตาร์นะครับ นอกจากจะเอาเครื่องบินไปตุรกีแล้ว กาตาร์ก็ยังตกลงช่วยเหลือตุรกีด้านอาวุธและก็บุคลากร ทั้งในตุรกีและก็นอกตุรกีเป็นเวลา ห้า ปี แล้วก็สามารถต่ออายุข้อตกลงขยายเวลาออกไปได้นะครับ ตุรกีมีฐานทัพอยู่ในกาตาร์ มีทหารอยู่ในกาตาร์นี่ราว สามพัน นาย เรื่องนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับซาอุ ยู เอ อี แล้วก็อียิปต์นี่เช่นกันนะครับ กาตาร์นี่วางตัวเป็นกลางนะครับ ได้งบประมาณมหาศาลเนี่ยสามารถซื้ออาวุธมากมายจากหลายประเทศ การที่ตุรกีมีฐานทัพอยู่ในกาตาร์ ข้อมูลของ Rafale สามารถเข้าถึงได้ไม่ยากเย็นนัก งานนี้กรีซนี่ยิ้มไม่ออกไม่ได้เหนือกว่าอย่างที่ตั้งใจไว้ ซึ่งปกติแล้ว Rafale มันก็ไม่ได้เหนือกว่า F-16 นี่อยู่แล้วนะครับ ตอนแรกกรีซนี่อุ่นใจ เพราะว่า F-16 ของตุรกีถูกจำกัดอาวุธ แต่ก็ลืมไป Rafale ก็โดนเหมือนกันนะครับ สิ่งเดียวที่จะมาเยียวยา Rafale ได้ มันก็คือขีปนาวุธเมติเออร์เท่านั้น แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าฝรั่งเศสก็ยังไม่ได้เมติเออร์เลย